เพื่อนๆมาดูนี่ครับผมได้ไพ่กระดาษมากล่องหนึ่งวันนี้จะมาเล่นมายากลไพ่ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับผมเป็นมายากลไพ่นั่นเองนะครับท่านผู้ชมตัวนี้ไพ่ตัวนี้ผมสั่งมาจาก Lazada นะครับ ผมเพิ่งได้รับของนะครับดูดิ ผมจะแกะให้ดูด้วยนะครับมันจะเป็นยังไงเขาให้โจ๊กเกอร์มา4ใบครับท่านผู้ชม ให้โจ๊กเกอร์มา4ใบเลยนะ โจ๊กเกอร์ตัวที่1 2ตัวนี้เป็นแบบที่ไม่มีสีนะครับ นี่เป็นแบบที่มีสีนั่นเองวันนี้ผมจะมาเล่นมายากลไพ่ให้ดูนะครับเป็นมายากลไพ่ basic ที่เล่นง่ายมากเลยนะครับท่านผู้ชมจะเป็นยังไงนั้น ไปดูกันเลยครับ
ตอนนี้ผมก็มีไพ่อยู่จำนวนหนึ่งนะครับผมเป็นไพ่ตัวเลขนะครับ1ถึง10ใบนั่นเองนะฮะท่านผู้ชมมันเรียงตัวเลขกันแบบนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เลยนะครับผมก็จะแบ่งไพ่เป็น3กองนะครับท่านผู้ชมเพื่อที่จะทำให้ตัวเลขนั้นมันคละกันก่อนนะครับแบบนี้นะฮะ ผมก็จะเอากองซ้ายทับกองขวาแบบนี้นะครับผมแล้วผมก็จะสเปซไพ่ให้ดูนะครับตอนนี้ตัวเลขมันได้คละกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ คุณผู้ชมว่าถ้ามันจะใช้เวลานานไหมนะครับผมในการที่จะทำให้ไพ่เนี่ยมันกลับมาเรียงกันเหมือนเดิมแน่นอนครับมันก็ต้องสเปซไพ่ออกแล้วก็เอามาเรียงใหม่นะฮะในกรณีนี้นะครับผมต้องให้คนดูเป็นคนเลือกนะครับผมมันจะมีอยู่2วิธีนะครับผมก็คือ ในการวางไพ่แบบนี้นะครับผมวางสลับแบบนี้แล้วก็สลับวางสลับแล้วก็แล้วแต่คนดูเลยนะครับ สามารถบอกให้ผมทำแบบไหนก็ได้นะครับจะวางจะสลับก็ได้นะครับผมแบบนี้เลยนะครับตอนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกนะครับผมว่าตัวเลขเนี่ยที่ผมทำมั่วซั่วอย่างเงี้ยสลับกันมั่วซั่วอย่างเงี้ยมันจะเป็นยังไงที่รู้ๆแน่ๆเลยก็คือตัวเลขมันน่าจะยับเยินกว่าเดิมแน่ๆผมจะแบ่งไพ่เป็น3กองแบบนี้เมื่อกี้ ตัวเลขที่เราได้คละกันเรียบร้อยอ่ะมันเละมากเลยใช่ไหมครับท่านผู้ชม พอดีแม่ผมปิดไฟนะตอนนี้ผมจะตัดไพ่ทีหนึ่งแบบนี้แล้วก็ดีดนิ้วทีหนึ่งไพ่ที่มันคละกันเมื่อกี้ก็จะกลับมาเรียงสีเหมือนเดิมนะครับเรียงตัวเลขเหมือนเดิมแบบนี้เลยนะครับท่านผู้ชมนะ ดูมายากลให้สนุกครับ
จริงผมจะบอกว่ามันก็สามารถแฟนไพ่ได้เพราะว่ามันเป็นไพ่กระดาษที่ลื่นค่อนข้างที่จะลื่นเลยแล้วแหละแฟนใหม่แฟนไม่สวย ฮึบ ฮึบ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  นี่ แบบนี้เลยครับท่านผู้ชม ก็ยังไม่สวยอยู่ดี <laughs> ก็จะ มีอยู่หลายสีเลยนะดูดี ผมจะบอกก็คือว่าช่วงนี้นะครับผมจะพักเรื่อง cast เกมไปก่อนนะครับท่านผู้ชมผมหาเกมอยู่นะครับแต่จริงๆมีอยู่เกม2เกมนี่แหละครับที่ผมยังไม่ได้เอาลงนะครับไว้มีโอกาสนะครับเดี๋ยวจะตัดต่อไว้ก่อนแต่ว่าช่วงนี้นะครับผม EP นี้จะเป็น EP ที่เกี่ยวกับมายากลทั้งหมดเลยนะครับท่านผู้ชมเป็นมายากลที่ผมจะเล่นนะครับไม่ว่าจะเป็นมายากลไพ่มายากลเหรียญหรือว่าเสกแบงค์ลอยเสก เป็นกลแหวนอะไรอย่างเงี้ยผมก็จะรวม ใน EP นี้ไปเลยนะครับท่านผู้ชมมันจะมีอยู่ประมาณ10 10 15 EP นี่แหละผมก็ไม่รู้นะครับท่านผู้ชมหมดตอนไหนก็คือตอนนั้นนะครับแล้วผมก็จะไม่เล่นกลอีกแล้วนะครับผมก็คือผมจะแยกเป็น playlist ไว้เลยนะครับโอเคนะครับท่านผู้ชมสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของ k.k Diy ด้วยนะครับผมคลิปหน้านะครับจะเป็นกลอะไรจะมาเล่นให้ดูนะครับอย่าลืมมาติดตามด้วยครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ